โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆสักครู่นะฮะ วันนี้ก็มา ไลฟ์เร็วแล้วก็อาจจะมาแบบฉุกเฉิน ไม่ได้ แจ้งเตือนหรือว่านัดหมายกันไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ 5 ท่านแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ว่า รอบดึก <laughs> วันนี้รอบดึกอีกแล้ว ก็คงมารอบดึกเป็นประจำแหละฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมเอา ETF มาฝากเพื่อนๆนะครับว่าเราจะ ลงทุนโดยที่เรา จะได้ไม่ตกขบวน ถ้าเราพลาด หุ้นรายตัวไปแล้วบางตัวนะครับ ที่อาจจะยังมีโอกาสเติบโตแต่ว่า เราพลาดในราคาต่ำๆนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะมาลงทุนในกลุ่มที่เป็นลักษณะของ ETF ที่เราจะสามารถที่จะเกาะกระแสBig Tech ไปได้ด้วยนะครับ แล้วแถมเรายังได้เงินปันผลอีกด้วยนะฮะ ก็น่าสนใจนะครับ ปันผลรายเดือนด้วยนะฮะ โอเค ไม่พูดท่านทำเพลง เพื่อนๆท่านอื่นอาจจะ ติดภารกิจหรือว่าอาจจะ ทำธุระอะไรกันอยู่ แล้วก็เดี๋ยวมาย้อนหลังกันได้นะครับ วันนี้เนี่ยผมเอามา ฝากในลักษณะของเราจะดีแค่ไหนที่เราจะเป็นเจ้าของหุ้น Big Tech เหล่านี้ที่ตามโลโก้นะครับ ด้วยการซื้อเพียงครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ได้เงินปันผลเป็นรายเดือนด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นกอง ETF ที่ น่าสนใจแล้วก็มี ยิวค่อนข้างจะสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มไปเลยนะฮะ โอเคครับ กอง ETF อันนี้เนี่ยก็คือตัว JEPQ นะครับที่หลายๆคนถามอยู่ในกลุ่มหรือว่า มีการพูดถึงกันในกลุ่มค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ที่จะถามว่า จะถือตัว JEPQ ดีไหม หรือว่าจะถือหุ้น O ดีไหมนะครับ ที่ต้องการกระแสเงินสดออกมาเป็นรายเดือน แล้วก็เพื่อที่จะเอาไปเติมพอร์ตนะครับ แล้วก็ ผมก็เลยมองว่าลองทำเปรียบเทียบกันมาดูว่าตัว JEPQ กับตัว หุ้น O เนี่ย อันไหนน่าสนใจ และก็มันก็คงอาจจะเหมาะกับคน นักลงทุนแต่ละแบบแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับคุณแดนนี่นะครับ โอเคครับตัว JEPQ เนี่ย จะมี พอร์ตลงทุนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ ดูจาก Trading View เนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย87 หุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะครับครับสวัสดีครับคุณเอเซอร์เพนนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด10 ตัว 10 หุ้นที่เป็น Big Tech ที่ ผมทำมาให้ดูตรงนี้เนี่ยสัดส่วนถึง 49.53% เนี่ยอันนี้เนี่ยก็ลงทุนในหุ้นกลุ่มที่เป็นกลุ่ม tech ที่ มีการเติบโตค่อนข้างจะสูงแล้วก็เกาะกระแส AI ด้วยแล้วก็มีคอนเทนต์แล้วก็ตัว EV นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft เนี่ย 8.7% นะครับ Nvidia 7.4% นะครับแล้วก็ Apple 7.3% นะครับไล่เรียงลงมาเนี่ยมี Google มี Amazon แล้วก็มี Meta Broadcom แล้วก็ตัว AMD Netflix แล้วก็ Tesla นะครับอันนี้เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยทั้งหมด 10 หุ้นเนี่ยมีทั้งหมด 49.53% นะครับ ซึ่ง มีค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ 0.3% นะครับอันนี้เนี่ยหักจากตัวNAV หรือว่า มูลค่าต่อหุ้นต่อหน่วยของ ETF ที่ มีมูลค่าอยู่ปัจจุบันนะครับอันนี้จะหักเป็นรายปีนะครับอันนี้เนี่ยหักออกจากตัว NAV ไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยอย่างเช่นตัว NVIDIA เนี่ยผมก็ตกรถไปโดยที่อย่างที่ผมบอกไปก็คืออาจจะกลัวกระแสตอนที่มันขึ้นมาสูงๆกลัวว่าเข้าไปแล้วจะดอยแต่ความจริงเนี่ย แพงแล้วยิ่งแพงกว่าก็มีนะครับดังนั้นเนี่ย ผมมองว่าก็ ตัว ETF ตัว JEPQ เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะได้ประโยชน์จากตัว Big Tech กลุ่มนี้นะครับแล้วก็ เราถึงเราจะไม่ได้ลงทุนในรายตัวแต่เราก็สามารถที่จะ ได้จากตัว ETF ด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวหุ้นอย่าง NVIDIA เนี่ย ที่จะแตกพาวันที่ 10 เนี่ย หรือ split par วันที่ 10 เนี่ย พอ split par เสร็จแล้วเนี่ยกองทุนก็จะได้หุ้นเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในพอร์ตด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย เราก็ได้เหมือนกับ ผู้ถือหุ้นทั่วไปเลยที่เราเอาเงินไปลงทุนในตัว JEPQ แล้วก็ได้หุ้นที่ split ณวันที่ 10 ด้วยนะครับ อันนี้ก็ เราได้เหมือนกับที่เราไปถือหุ้นตรงนะแต่ว่าสัดส่วนมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกับการไปถือหุ้นเป็นรายตัวนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ผมมองว่ามันก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะแล้วก็ ถ้าดูแล้วเนี่ยจากหุ้นกลุ่มนี้เนี่ย มีเพียงแค่ Tesla เพียง เจ้าเดียวหรือว่าหุ้นตัวเดียวที่ดูยังอ่อนแออยู่ตอนนี้นะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะ sideway นะฮะอันนี้เนี่ยก็อย่างที่รู้กันก็คือตัวยอดขายของ Tesla ก็ลดลงแล้วก็ในภาพของตลาดเมืองจีนก็ค่อนข้างจะแข่งขันกันดุเดือดพอสมควรนะครับแต่ว่าสัดส่วนก็อยู่เพียงแค่ 2.15% เท่านั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงต่อ อันนี้เนี่ย ทาง JP Morgan เนี่ยAsset Management เนี่ยก็คือเป็นผู้จัดการกองทุนเนาะ ได้เปรียบเทียบมาว่า yield เนี่ยJEPQ ได้ถึง 9.56% นะครับแล้วก็ตัว US High Yield เนี่ยอยู่ที่ 7.7% นะครับ Global REITs อันนี้เนี่ยก็คือเป็นกอง กลุ่มอสังหาริมทรัพย์คล้ายๆกับตัวหุ้น O เนี่ยอยู่ที่ 4.3% นะครับ แล้วก็ตัว10 ปีบอนด์เนี่ยของอเมริกาอยู่ที่ 4.2% แล้วก็ US Equity เนี่ยที่ มีการจ่ายเงินปันผลอยู่ด้วยเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 1.4% เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยตัว JEPQ เนี่ย เหมือนจะเป็นลักษณะของการบริหารจัดการโดยที่เวลาหุ้นราคาขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีการเอามาจ่ายเงินปันผลในส่วนต่างที่เป็นลักษณะของ Capital Gain นะครับก็คือพอราคาหุ้นขึ้นไปเนี่ยก็จะหักส่วนต่างบางส่วนเนี่ยเอามาจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้เรา 1มันเป็นการลักษณะของการ กระจายความเสี่ยงแล้วก็เรื่องของการ ที่เราได้ เงินปันผลออกมาเป็นรายเดือนเนี่ยสามารถทำให้เราสามารถเอาไปลงทุนหรือว่าต่อยอดจากเงินปันผลอันนั้นได้ด้วยคล้ายๆกับหุ้นโอนะฮะแต่ว่ามันมีความแตกต่างคือ เราได้หุ้น growth ด้วย การ growth ของตัวราคาของ ETF เนี่ย growth ด้วยแล้วก็รวมถึงได้เงินปันผลด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เราจะทดแทนหุ้นที่เราอาจจะไม่ได้ลงทุนนะครับเป็นรายตัวนะฮะ อันนี้เนี่ยก็เป็นประวัติการจ่ายเงินปันผลนะครับแล้วก็ ที่จะจ่ายเงินปันผลในรอบที่จะถึงเนี้ยก็จะจ่ายอยู่ที่ 0.43 ดอลลาร์ต่อหุ้นนะครับวันนี้จะจ่ายวันที่5นะฮะ วันที่6เดือน5นะครับอันนี้ record อันนี้วันนี้ยังซื้อทันนะถ้าจะซื้อวันนี้เนาะ X เนี่ยขึ้นX วันที่1นะครับก็คือสามารถวันนี้ถ้าซื้อวันนี้ก็จะได้รอบปันผลรอบนี้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทำตารางเปรียบเทียบมาให้ระหว่างหุ้น O นะ หุ้น O กับตัว JEPQ เนี่ย เป็นลักษณะอย่างไรนะครับ หุ้น O เนี่ย เป็น บริษัทอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็จ่ายเงินปันผลเนี่ยรายเดือนเหมือนกันนะครับ แต่ตัว JEPQ เนี่ยเป็น ETF ที่ลงทุนในหุ้นนะครับครับสวัสดีครับคุณPZ นะครับโอเค แล้วก็อัตราการจ่ายเงินปันผลเนี่ยณเดือน 5 เนี่ย ต่อปีเนี่ยประมาณได้อยู่ที่ 7% ต่อปีนะครับ แล้วก็เฉลี่ยเนี่ย ของหุ้น O เนี่ยจะอยู่ที่ 4% ต่อปีนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงเนี่ยจะอยู่ระดับปานกลางนะครับ ส่วนหุ้น O เนี่ยความเสี่ยงจะอยู่ที่ต่ำถึงปานกลางนะครับ อันนี้อยู่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ หุ้น O ที่มี ราคาอาจจะไม่ได้เติบโตเหมือนกับตัวกอง ETF ที่ ตัว JEPQ ไปถือหุ้นอยู่อย่างเช่นพวกกลุ่ม Microsoft พวกนี้มันก็จะดันทำให้ตัว NAV ของ JEPQ เนี่ย เติบโตขึ้นด้วยนะครับ ก็คล้ายๆกับเป็น หุ้นเติบโตปันผลนะครับ และปันผลรายเดือนด้วยนะฮะ การเติบโตเนี่ยการเติบโตของเงินทุนเนี่ยจะอยู่ระดับปานกลางถึงสูงนะครับ ส่วนตัวRealty Income หรือหุ้น O เนี่ยจะอยู่ปานกลางนะครับ ในส่วนของความสามารถในการรักษาเงินต้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็อยู่ระดับปานกลาง แต่ว่าหุ้น O เนี่ยจะอยู่ในระดับสูงเนื่องจากความผันผวนอาจจะไม่ได้ สูงเท่ากับตัว JEPQ นะครับ แต่เราก็ความเสี่ยงสูงก็อาจจะได้ เขาเรียก อัตราการเติบโตสูงตามไปด้วยนะครับ สภาพคล่องเนี่ยตัว JEPQ สูงกว่านะครับ เพราะว่าอยู่ซื้อง่ายขายคล่องในลักษณะของตลาดหุ้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าสินทรัพย์ของตัว JEPQ เนี่ยมีสินทรัพย์ณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ส่วนหุ้น O เนี่ยก็ความสภาพคล่องเนี่ยจะอยู่ระดับปานกลางนะครับ ในส่วนของความหลากหลายเนี่ยก็กระจายอยู่ในหลายหุ้นที่ JEPQ ไปลงทุนนะครับ แต่ส่วนหุ้น O เนี่ยก็จะอยู่ในธุรกิจของตัวเองก็คือในส่วนของ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าของหุ้น O นะครับ จุดที่น่าเอามาพิจารณาเพิ่มเติมเนี่ยก็คือโอกาสในได้รับผลตอบแทนสูงนะครับในภาพของตัว JEPQ นะครับแล้วก็ความเสี่ยงสูงเมื่อเทียบกับลงทุนในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ อันนี้เนี่ยก็เหมาะกับนักลงทุนที่ รับความเสี่ยงได้สูงหน่อยนะครับเนี่ยฮะ และในส่วนของหุ้น O เนี่ยก็จะมีการจ่ายเงินปันผลที่ค่อนข้างที่จะคงที่และเหมาะสมกับคนที่ต้องการรายได้ประจำนะครับ แต่ตัว JEPQ เนี่ย ก็อาจจะมีการจ่ายเงินปันผลที่ลดลงเมื่อ ราคาหุ้น กลุ่มเทคลดลงด้วย แต่ว่า ในระยะ ช่วง ระยะปานกลางหรือ ช่วงที่ยังมีกระแส AI อยู่เนี่ย ผมมองว่า หุ้นกลุ่มเทคยังมีการเติบโตได้สูงอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เทน้ำหนักไปที่ตัว JEPQ มากกว่านะครับ แต่ในอนาคตถ้า ภาพของอัตราดอกเบี้ย ที่ลดลงเนี่ยหุ้น O ก็จะฟื้นขึ้นมา อันนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีสัดส่วนแบ่งส่วนนึงอาจจะไปถือหุ้น O ไว้ด้วยเพื่อที่จะทำให้พอร์ตมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับครับสวัสดีครับคุณลาลินะครับ อันนี้ฮะ ก็อันนี้ก็เป็นตารางเปรียบเทียบเพื่อที่จะทำให้เห็นว่า แต่ละตัวเนี่ยเหมาะสมกับ นักลงทุนแบบไหนนะสไตล์ไหนนะครับเนี่ยอันนี้นะครับก็คือ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่า เสี่ยงมากเราก็ได้รับเติบโตด้วยและได้เงินปันผลที่ดีกว่าด้วยนะครับส่วนหุ้น O ก็ จะไปเรื่อยๆแล้วก็ รักษาเงินต้นได้ในระดับที่ค่อนข้างจะดีนะครับก็ทรงๆแล้วก็ขึ้นมาถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยลดลงก็ทำให้ตัวหุ้น O ราคาก็จะเติบโตได้ด้วยเช่นกันแต่ว่าจะไม่ได้เติบโตเท่ากับตัว JEPQ เนื่องจาก JEPQ เนี่ยไปถือหุ้น Growth อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เอามาฝากประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูราคากันนะว่าตัว JEPQ เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้มาเร็วไปเร็วนะครับแล้วเดี๋ยวตอน 4 ทุ่มเนี่ยผมก็ มีงานที่จะต้องทำในภาพของงานประจำด้วยนะฮะ ตัว JEPQ เนี่ยเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนิดหนึ่งนะครับตามที่ผมทำสไลด์มานะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ เนี่ย5ปีผลตอบแทนเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 8.77 นะฮะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียด ที่ลงทุนกันนะฮะเนี่ยอย่างที่ผมทำมาก็คือตัว Microsoft เนี่ย แล้วก็ไล่เรียงลงมาจนถึง Tesla นะครับแล้วก็10 หุ้นเนี่ยเวทอยู่ที่ 49.53 นะครับ อันนี้เนี่ยแล้วปัจจุบันเนี่ย มี สินทรัพย์อยู่ในETF JEPQ อยู่ที่ 13,000 ล้าน 13,000 ล้านดอลลาร์นะครับ อันนี้เนี่ยก็ดู Fund Flow เนาะ Fund Flow ค่อนข้างที่จะเข้ามาอย่างสม่ำเสมอเลยแล้วมีช่วงจังหวะที่มีการเทขายออกมาเนี่ยมีเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เปิดกอง ETF ขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีการซื้อเข้าค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ เนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เป็นประวัติการจ่ายเงินปันผลนะครับแล้วก็ที่จะจ่ายอีกรอบที่จะถึงเนี่ยก็คือวันที่ 6 เดือน 5 นะครับเดือนที่จะถึงนี้นะครับ อันนี้นะก็แล้วก็ที่ เพื่อนๆควรจะดูก็คือในส่วนของค่าใช้จ่ายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายรายปีเนี่ยจะอยู่ที่ 0.35%นะครับ แล้วก็ผู้จัดการกองทุนก็จะเป็น JP Morgan นะครับ เป็น Large Cap นะฮะ ลักษณะของการบริหารจัดการเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ Active นะครับ แล้วก็ ตัวพอร์ตการลงทุนเนี่ยตัวผู้จัดการกองทุนก็จะมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตให้เราดูอย่างสม่ำเสมอนะครับ อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับรอบในการ เขาเรียกอะไร rebalance พอร์ตนะฮะ เดี๋ยวมาดูตรง JP Morgan กันนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะตัว overview เนี่ยอย่างที่ผมทำเอามาก็คือเอามาจากตัว JP Morgan เนี่ยก็คือได้ถึง 9.56% นะครับต่อปีนะฮะ ค่อนข้างจะสูงนะครับเนี่ยค่าใช้จ่าย นี้ portfolio นะครับข้อมูลตรงนี้อาจจะมีความแตกต่างกันเนื่องจากมีการ บริหารจัดการพอร์ตของตัว JP Morgan และอาจจะไม่ได้ไปอัปเดตที่ตัว Trading View นะครับแต่จะใกล้ๆเคียงกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับว่า กราฟราคาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยก็ตั้งแต่ เริ่มตั้งกองมาเนี่ยตอนปี 2022 นะครับเดือนเมษนะครับลงมาเนี่ยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เหมือน all time high ด้วยซ้ำนะครับตอนนี้นะฮะวันนี้ลบมาเพียงแค่ 0.02% เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดมาดูใน แนวรับของ Time Frame Day นะ เราใช้ตัว EMA ก็ได้นะฮะถ้า EMA เนี่ยผมมองว่าแถวๆ 53.82 ก็สามารถรับได้นะครับที่ จังหวะที่อาจจะมีย่อลงมาได้นะฮะ เนี่ย 53 53.8 53.3 นะครับที่สามารถรับได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาดูแนวโน้มของ Trading ไอตัว CDC Action Zone เนี่ยก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับภาพของใน Time Frame Day กับ Time Frame Week นะฮะ เนี่ย Time Frame Week ก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแนวรับก็จะอยู่ที่เนี่ยแถวๆ 53.3 กับ 53.8 82 นะฮะ แล้วก็จะจ่ายเงินปันผลเนี่ย X แล้วใช่ไหมเนี่ยเดือน วันที่ 5 เดือน 6 นะฮะเดือน 6 วันที่ 6 เดือน 5 นะครับที่จะจ่ายเงินปันผล 0.431 นะครับ ดอลลาร์ต่อหุ้นนะฮะ อันนี้ภาพเนี้ยเป็นภาพของตัว JEPQ นะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพ growth แบบนี้เนาะแต่ว่าตัวหุ้น O เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพจะเป็นอย่างไรนะฮะ เนี่ยภาพหุ้นโอตอนนี้ เดี๋ยวเราดูนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยก็คือเขาขึ้นมาโดยตลอดเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็คือการเติบโตของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าของหุ้นโอเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นมานะครับแต่ว่า ในช่วง2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ด้วยอัตราเงินเฟ้อ ที่สูงขึ้นแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นจากธนาคารอเมริกาเนี่ยธนาคารกลางอเมริกาหรือเฟดเนี่ยมีการปรับไอตัวอัตราดอกเบี้ยเพื่อที่จะมากดเงินเฟ้อไว้เนี่ยทำให้ส่งผลทำให้ตัว กลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยได้รับผลกระทบก็คือ ต้นทุนทางด้านการเงินเนี่ยสูงขึ้นทำให้การ เขาเรียกอะไร การเติบโตของธุรกิจของหุ้นโอเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงนะครับแล้วก็หนี้สินจะค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ว่ารายได้เนี่ยยังคงปรับตัวสูงขึ้นอยู่แต่ว่าไปมีปัญหาในส่วนของ ต้นทุนทางด้านการเงินนะครับ เนี่ยเดี๋ยวไปดูหุ้นโอนะ เนี่ยหุ้นโอเนี่ย จะสังเกตได้ว่าหนี้สินเนี่ยสูงขึ้นต่อเนื่องเลยนะฮะอันนี้เนี่ยก็มันก็จะเป็นความเสี่ยงหนึ่งนะครับเนี่ยหนี้สินอยู่ที่ถึง 23,000 ล้านดอลลาร์นะครับหรือว่า 23,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับที่เป็นหนี้สินของ หุ้นโอหรือว่า Realty Income นะฮะอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิด อัตราดอกเบี้ยลดลงอันนี้เนี่ยก็จะลดลงด้วยแต่ว่า ตอนนี้เท่าที่ทราบมาก็คืออาจจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับสูงที่ค่อนข้างที่จะน่ากังวลพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่า ในอนาคตค่อยปรับพอร์ตไปถือ O ก็ได้นะครับตอนนี้ O อยู่เนี่ยอยู่ที่ 6.11 นะครับไอ้ที่เป็น yield นะฮะต่อปีถ้าซื้อในราคาปัจจุบันนี้อยู่ที่ 51.4 51.14 ดอลลาร์ต่อหุ้นนะครับหุ้น O นะฮะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับภาพของที่ผมเอามาฝาก ก็สรุปได้ว่า เราสามารถซื้อ ETF แล้วถือ ได้ผลประโยชน์จากหุ้น Big Tech เหล่านี้นะครับโดยการซื้อ ETF กอง JEPQ นะครับโดยที่ เพื่อนๆอาจจะหลายคนอาจจะตกรถในภาพของ NVIDIA ก็ได้หรือว่า Google Amazon หรือว่า Broadcom แต่เราสามารถถือหุ้นไอตัว JEPQ เนี้ย ทดแทนได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ อันนี้เอามาให้เพื่อนๆพิจารณากันนะครับ คืนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับมาเร็วไปเร็วนะฮะ ก็ เดี๋ยวก็จะพยายามมาไลฟ์ให้เรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นไอเดียในการลงทุนของเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเพื่อนๆก็คงอาจจะมาดูย้อนหลังนะครับ ตอนนี้น่าจะ ดูช่องอื่นอยู่ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ